เงาๆอู้ปลากดใหญ่พี่น้อง กดใหญ่ครับปลากดใหญ่ ครับ สะใจบ่พี่น้อง กดเหลืองครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมกับผมบอนุกะอิสานบ้านหนองหวายอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ภาค พี่น้องมาบรรยากาศ เดิมๆนะครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ เบ็ดห้าวนะครับหาปลากด ตัวใหญ่ๆนะครับมื้อเช้า มื้อเช้านี่เขาเจ้าได้ไปโอ้โหครับ บึกบึกบึกกับผมอีกพี่น้อง เลยว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาแก้ตัวอีกจักรอบนึงนะครับ ก็บ่ถือว่าแก้ตัวแล้วครับเฮาหากินเนาะ ก็ซ้ำถือเลขนะครับอันการหากินซ้ำถือเลข ซ้ำถือเลขจังไดวะติ ถ้ามันฟุกถ้ามันฟุกถือเลขขึ้นมากก็ซ้ำเฮาได้ปลาใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้เขาเจ้าได้บัก สองโตโลครึ่งอะครับพี่น้อง โตประมาณแปดขีดหกขีดแปดขีดปรากฏโอ้ใหญ่อึกบักเลย <laughs> ผมก็ว่า ผมอยากสิพาพี่น้อง ชมบรรยากาศนั้นบ้างนะครับผมก็เลยออกมานะครับ เหยื่อ กับพ่อๆกับหมู่บ้านแหละพี่น้องครับ เหยื่อกับพ่อๆกับหมู่บ้านนะครับ อ่ามื้อนี้ได้มาอาจสิน้อยกว่าเก่านะครับ เพราะว่ามันเหลือจากหมู่บ้านแล้วก็ได้ ปลาขาวจากตุ่มมาพี่น้อง ตุ่ม ตุ่มที่เขาใส่นะครับ ผมใส่เอาอันเงี้ยปลา ได้มาจาก สิบกว่าโตแล้วครับมาผสมกับ ปลาหมอลูกปลาหมออันเก่านะครับ ก็มาใส่บนเก่า <laughs> มื้อนี้เวียกการงานสร้างหลายพี่น้อง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะพี่น้องครับจะได้ก็ได้พ่อแน่ๆ สำหรับปลากดใหญ่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อพี่น้องผมจะพาพี่น้องยกบักอึกอักขึ้นมาให้เบิ่งจนได้แหละครับ เพราะว่าผมหากินอยู่ในมาในน้ำป่าสักนี่ ชินทาง <laughs> ซ้ำบ้านนะครับ ชินทางแห้งครับ ว่าแต่ เฮามาเฮาก็อย่าเว้าอิหยังลบหลู่ เพิ่นนะครับ เฮาก็มาขอนะครับ ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆ เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ให้อยู่พี่น้องผมใส่แล้วแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ผมใส่ อ่าใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วประมาณ ถึงสามสิบบ่ประมาณสามสิบหลังได้ครับแต่มื้อนี้ต่างเก่าคือบ่มีเหยื่อเปลี่ยน <laughs> ยามแล้วยามเลยพี่น้อง แล้วก็ทารุ่นมื้ออื่นเช้าอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเฮาจัง เฮาผ่านมื้อนี้ไป พี่น้องครับเฮาผ่านมื้อนี้ไปเฮาจัง ไปเสาะแสวงหาเหยื่อปลา จักสิได้จากไสล่ะบ่ฮู้อาจสิไปซื้อมาก็ได้ครับ ถ้าปลามันกินดีนะครับ ถ้าปลามันกินดีเฮาก็ ซื้อ ซื้อได้บ่มีปัญหาครับ เพื่อพี่น้องได้รับชม บรรยากาศแห่งความ สนุกนะครับความสนุกความมั่น ในการหาปลา ที่แท้จริงนะครับ ความสนุกมันอยู่วันนี้ครับพี่น้อง ถ้าปลากินดี ผมสิไปซื้อเหยื่อปลามาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง โอเคบ่ นะครับเนาะถ้ายังกินบ่ทันปานใดผมก็สิเอาเหยื่อเท่าที่หาได้มาใส่นะครับ ก็ลุ้นกันไปว่ามื้อนี้ สิมันบ่มันครับพี่น้อง ไปลุยกันครับ
อ่ะครับพี่น้องครับถึงเวลาแล้ว เราไปยามเบ็ดกันครับพี่น้อง เงียบครับมื้อนี้บ่บ่ปานใดครับพี่น้อง โอ้นี่เด้นี่เด้ครับ แต้มแรกครับบ่มีบ่มีเหยื่อเปลี่ยนได้มื้อนี้ <laughs> ยามแล้วแล้วเลยครับบ่มีเหยื่อเปลี่ยนครับ โอ้คือตัวน้อยแท้เนาะ ตัวน้อยครับตัวน้อย บ่ใหญ่ครับ เนี่ย ตัวน้อยพี่น้อง อืมอืมอืม เงียบมื้อนี้ เป็นรูปเงียบๆครับ ไปครับไปเบิ่งต่อครับ บ่เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานนี่ปลาสวบดีพี่น้องปุบปักปุบปักเลยเมื่อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้เงียบ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ อ่า หลังจากที่มื้อคืนเฮา บ่สร้างผลงานมาได้ครับ ได้แต้มเดียวพี่น้อง ก็เลยกลับบ้านก่อนนะครับพาพี่น้องมาลุ้นยามมื้อเช้า สิเป็นแบบใด สิมีบักใหญ่ๆอึกๆให้พี่น้องได้ ลุ้นนำกันบ่นะครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันพี่น้องครับ ไปลุยครับพี่น้องครับผมเห็นแล้วแต้มนึงครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นนำกันบ่ครับ ลุยลายลุยลายคือหางยาวๆมันสิเป็นปลาดุกซะบ่เนาะ <laughs> ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้คือหางยาวๆอู้ปลากดใหญ่พี่น้อง ปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยมื้อนี้ได้กระวิ่งมาพี่น้อง บ่มีพลาด โอ้โหใหญ่ครับ อืมพี่น้องครับ ยังไงครับ บ่อยู่เด้อพี่น้องเลย โอ้โหครับ มาบนเรือกันพี่น้อง <laughs> อันตรายเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ โอ้โหครับพี่น้องในที่สุดเราก็เจอพี่น้องครับ ในที่สุดเราก็เจอครับ โอ้โอ้โอ้ย หืมพี่น้องครับ สาใจบ่พี่น้อง กดเหลืองครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปลากดเหลืองโอ้โหครับ บ่ต่ำแต่หกเจ็ดขีดพี่น้อง สะใจกันไปเลยครับในที่สุดเขาก็เจอมันแล้วครับ โอ้โหครับบ่ต้องย่านหลุด <laughs> กินยังจังเลยครับ เบ็ดนี่ สอดแล้วสอดอีกครับ มัดแน่นติ๊กเลยครับ เขาต้องแก้เบ็ดคือเก่าแหละพี่น้องโอ้ยครับ ในที่สุดเขาก็เจอพี่น้อง ในที่สุดเราก็เจอครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับ สิได้จักโตครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแก้เบ็ดก่อน ในที่สุดเราก็เจอมัน นี่แหละครับที่ผมตามหาครับปลากดแม่น้ำป่าสักครับ ปลากดเหลืองพี่น้อง สาใจกันไปเลยครับ โอ้เดี๋ยวจักสามตัวเนาะ จังเลยครับ ไปต่อครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศการหาอยากหากินพี่น้องครับ ซ้ำถือเลขครับ มือได้หมันก็ถือเลขครับมือได้บ่หมันก็ อันนี้ไป มือได้บ่หมันก็ถือกินไปพี่น้อง อ่ามี ข้าวหาวนี่ไอ้ข้าวนี่ เสียบเงี้ยโตใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> อันกินกับว่ามันบักโล่ล่ะครับกิน อันว่ามันบักโล่ก็กินบ่ได้หรอกพี่น้อง เหยื่อโตใหญ่คักครับ ดูมีจักโตบ่เนาะ มีมีมีลูกปลาเข็งหน่อยอยู่ สองสามโตแล้วมั้งพี่น้องนี่เห็นปลากด โอ้ปลาเสื่อมโอ้ปลากดครับ ปลาเสื่อมครับตายแล้ว เนี่ยพี่น้องมูนี่ละ ปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อมนี่บ่ถือเบ็ดง่ายๆเด้ <laughs> เป็นหยังบุครับพี่น้อง ส่วนมากมันสิมากินแต่เงียเล่นนะ แต่มื้อนี้บ่รอดครับ เจอเบ็ด เจอเบ็ดดี มีชัยไปกว่าครึ่งพี่น้อง ปลาเสื่อมครับตายแล้ว เงี้ยหน่อยบ่หลายนะครับเงี้ยหน่อยมีอยู่ สามโตแล้วมั้งลูกปลาเข็งหน่อยครับนั่นน่ะมีแต่ ปลาขาวบักใหญ่ๆ <laughs> คุณนะครับยังดิ้นทวนๆอยู่ครับปลาขาว ยังบ่หล่อนเลยพี่น้อง เห็นปะ มันยังบ่หล่อนครับ เอาไว้นี่แหละครับ เอามาเสริมมือแรงครับ หาเทื่ออ่าปักโล่มากินนะครับ ต้องเป็นรุ่นโลนะครับจั่งสิกินได้ครับเหยื่อรุ่นนี้ แต่บ่ฮอดโลกินบ่ได้พี่น้อง เบิดสิทธิ์ครับเพราะว่าเหยื่อใหญ่ครับ คันบ่คาบหัวดึงเล่นนะครับ <coughs> ตามนั้นพี่น้อง สำหรับเช้านี้ ก็ได้เพิ่มมาอีก สองแต้มครับ กับมื้อคืนอีกแต้มหนึ่งเป็น เป็นสามแต้มพี่น้อง โอ้ น้ำไหลแห้งๆมื้อนี้ครับ ก็คือจังบ่เห็นข่าวพายุนะคือ คือพากันปล่อยน้ำคัก <laughs> น้ำมันก็ลงไวแหล้วแบบนี้แม่พี่น้อง ปล่อยน้ำลงไวปานนี้ปลามันก็ โอ้ย จักเห็นหยังกันเนาะ คันบ่มีพายุก็น่าสิ ยึงตึงไว้นะครับ ผมว่านะ ความคิดเห็นส่วนตัวพี่น้อง <laughs> ตึงไว้ให้ปลามันหากินอ้วนๆครับ เราสิได้ สร้างผลงานแบบบึกๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น่าเสียดาย แล้วแต่ความเห็นไผนะครับ <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็ตามที่พี่น้องเห็นครับ สำหรับมื้อบ่หมาน แต่ก็หมานคือเก่าครับ ยังมีปลากด เฒ่าตัวหนึ่งนะครับ มีปลากดเฒ่าตัวหนึ่งใหญ่ๆนะครับ ก็หมานอยู่พี่น้อง ก็บ่ซ้ำขี้ฮ้ายขี้เหร่หรอกครับ มื้อแลงนี่บ่ทันมีเหยื่อเด้พี่น้อง จะสิไปหาเหยื่อมาแต่ไส มื้อแลงนี่บ่ทันมีเหยื่อเด้พี่น้องครับ จักสิไปหาเหยื่อมาแต่ไสก็ยังบ่ทันรู้นะครับ ก็ ก็สิพยายามนะครับถ้ามันว่างงาน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้โอ้งานหลายพี่น้องครับ งานหลายงานหลายไปไสบ่ได้ครับ ครับพี่น้อง ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ การใส่เบ็ดเฮามื้อนี้นะครับ <laughs> อาจสิบ่หมานปานใดแต่ได้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ได้สามตัวครับพี่น้องโอ้ย เงือดหลาย แต่ว่าตัวใหญ่เด้ เฮียครับพี่น้องโอ้โหสะใจบ่พี่น้องครับนี่ ใหญ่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 ครับประมาณ เจ็ดขีดแปดขีดตัวเนี้ย เอ้ยสะใจบ่พี่น้อง <laughs> ผมหลบ เนี่ยฮอดยามนั้นคักกว่านี้พี่น้องครับเดี๋ยวให้มันลงดีๆกันนี่ปลาเสื่อมครับแต้มที่สอง ครับผลงาน ขึ้น <laughs> บอกค่อยๆ นี่ครับ บอกค่อยๆแต้มที่สามหน่อยๆ โอเค โอเคครับโอเค แต่ยังเขียวคมอยู่ ดีกว่าบ่มีหยังติดไม้ติดมือกลับบ้านพี่น้อง อ่าสำหรับผลงานการ หาอยู่หากินหาปลา หาปลากด หาปลากดแม่น้ำป่าสักกะ สำหรับมื้อนี้กะ สร้างผลงานไว้เล็กน้อยนะครับ พี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อนะครับรอติดตามชมนะครับอ่า จังหวะที่ น้ำลง ลมหนาว มาต้องนะครับ แบบ เขาลงน้ำบ่ได้ ลมหนาวมาต้องพอเย็นๆนี่นะครับ นอนถ่ายยามเบ็ดนี่ หนาวเลย <laughs> จังหวะนั้นพี่น้องครับพี่น้องสิได้ พบปะกับ บรรยากาศหาอยากหากินแบบ เต็มรูปแบบกว่านี้นะครับ คือว่าหมันกว่านี้พี่น้อง <laughs> ตามนั้นพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับอย่าลืมกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับกดแชร์นำก็ดี ก็สิเป็นพระคุณหลายนะครับนะ อ่า ฝากพี่น้องไว้ส่ำนั้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมก็สิบอกว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย